ใหญ่
เห็ดโคนใหญ่แช่แข็งนะฮะ เนาะลวกแล้วดิ
ลวกไว้ละ
อ่าของสดยังไม่ทันได้กินนะคะพี่น้องคะ
ไม่กิน
อันนี้ อันนี้ต้องมาทำอ่ามาทำอาหารให้ป้าก่อน เนาะ
ใส่ปลาร้า
ออมปลา ยั่วๆ
ระวังร้อน
นี่พริกแกงนะฮะตามใส่อย่างใดพริกแกง
ใส่ตะไคร้ใส่กระชายใส่หอมแดงพริกสดจ้ะ
นี่นะสูตรบ้านค่อยแกงอาหารป่าป่าค่อยเนี่ยจะบ้านเราจะติดกระชายกัน ยายจ๋านี่แกงอ่อมแกงป่า ตัดด้วยกระชาย
แต่ตำไม่ค่อยเลยแต่ตำไม่ค่อย
อันนี้เขาเอิ้นว่าแม่ครัวขี้ค้านผู้ใดมีแค้วก็เคี้ยวเอานะคะ
ไปเอา ไปเอาชูรสให้แม่หน่อยไม่เขาบอก
รีบเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันกับแก้มเขาจะกินจี้เหนียหมด
ไม่ใช่เขาบอกว่าแกงป่าห้ามตำเครื่องแกงละเอียด
จริง จริงอยู่อยู่เมืองนอกอืมป้าก็ทำแบบนี้แหละพี่ก็ทำแบบนี้แหละ แม่ครัวขี้ค้าน อันนี้นะเด้อเขาสิบอกไปเป็นลูกสะใภ้อะสมัยนี้บ่งอค่ะ เหมือนกันเลยเนี่ยถ้าไหมโบราณเขาไม่เอาไปเป็นลูกสะใภ้ค่ะตำพริกบ่แตก
พริกบละเอียด
เอาอย่าอย่าเยอะมากช้อนเดียวพอ โอเค ว่าเด้อบ้านนี้เพิ่นกินแซ่บคักหลายซ้อนโพด เออ นี่ก็นัวแซ่บเลยนะคะเพราะว่าไอ้เผ็ดเราก็สุกแล้วเนาะ เดือดลงผักอีตู้
ใส่อะไรนี้เขาเรียกใบส้ม
อืม ใบส้มกบอะ
แทนมะขามเปียก
แทนมะขามเปียกนะคะสำหรับแกงเห็ดบ้านเฮาถ้าอยู่เมืองนอกอ่ายายจ๋าแกงเห็ดยายจ๋าก็จะใส่มะขามเปียกแทน บ้านเฮาเอิ้นส้มกบ แล้วก็มันจะมีใบอะไรนะเหมือนเหมือนเหมือนชะอมอ่ะ ส้มปล่อย
ส้มปล่อยส้มปล่อย
ส้มปล่อยนะคะ นี่ นี่ ใส่ไปนี่ยังบ่พอ
น้องน้ำโทรไปก็บอกเห็น
มันเข้าป่าเฉยเลย
ไม่เข้า ถ้าว่าเข้าต้องไปดู รอยไว้
อ่าโอ้ย ดูนะคะพี่น้องแกงเห็ดโคนใหญ่นะคะ ใครเจอสดๆเอามาแวะหาเด้อเด้ออุ้ยสดฮอนๆ
ตอนนี้ไม่ค่อยมีส่วนมากจะตอนนี้จะเห็ดโคนหน้าดำ
เอาไข่มดแดงมาใส่ด้วย
อยู่ไหนมีหรอ
แบ่งกันแบ่งกันนะฮะ นี่ก็กินมาหมดแล้วลูก อืม เทที่แตกๆลงไป ไข่มดแดงใส่ไปด้วยพี่น้องนี่เยอะแล้วพอแล้ว อืม นี่ แกงเห็ดใส่ไข่มดแด
โอ้ยหนัวค่ะ
ง คักบัว ชิมหน่อยดิทีนี้
เอาชิมได้เลย
อืม
เพิ่มเติมอะไร
อืมแซ่บเลยพอ
พอใช่ไหม
จบข่าวอืมนัวขนาด เนี่ย เป็นไดแล้วทีเนี้ย